OPPO อาจเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิป Snapdragon 870 รุ่นท็อปตัวใหม่ล่าสุดเร็วๆนี้ OPPO อาจเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิป Snapdragon 870 รุ่นท็อปตัวใหม่ล่าสุดเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวการเปิดตัวชิปเซ็ต Snapdragon 875 ตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Qualcomm ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับชิปเซ็ตระดับท็อปอย่าง Snapdragon 870 ออกมาอีกด้วยครับ โดยแหล่งข่าวที่ประเทศจีนได้เผยว่าทาง OPPO อาจเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 870 รุ่นใหม่ล่าสุดเร็วๆนี้ครับ ซึ่งชิป Snapdragon 870 นี้เป็นการอัปเกรดจากรุ่น Snapdragon 865 โดยมีความเร็วในการประมวลผลสูงสุดที่ 3.2 GHz พร้อมประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นครับ โดยก่อนหน้านี้ครับมีข้อมูลว่าทาง Qualcomm อาจเปิดตัวชิปตัวท็อปอย่าง Snapdragon 875 ในช่วงต้นเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าในรุ่น Snapdragon 870 ก็อาจจะเปิดตัวมาพร้อมกันด้วยครับ แต่ยังไงครับเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าข้อมูลที่เผยมานี้จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ